ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนทำกล้วยหนึบธัญพืชเพื่อสุขภาพจำหน่ายสร้างรายได้ให้กับชาวบ้าน ผู้สื่อข่าวจังหวัดพิษณุโลกลงพื้นที่ศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกเป็นสถานที่ผลิตและจำหน่ายกล้วยหนึบธัญพืชซึ่งมีความอร่อยหวานธรรมชาติและได้คุณค่าจากธัญพืชโดยมีนางสาวพิชาออนเจริญภาพสัญชัยหรือผู้ใหญ่ติ๊กผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่สิบสองตำบลบ้านกลางพร้อมสมาชิกศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐร่วมทำผลิตภัณฑ์แปรรูปจากกล้วยสดใหม่ทุกวัน นางสาวพิชาออนเจริญภาพสัญชัยกล่าวว่าพื้นที่ตำบลบ้านกลางอำเภอเมืองจังหวัดพิษณุโลกประชาชนส่วนใหญ่ปลูกกล้วยน้ำว้าตามหัวไร่ปลายนาทุกหลังคาเรือนแต่ประสบปัญหาไม่มีตลาดรับซื้อทางกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐจึงได้รับซื้อกล้วยน้ำว้าในพื้นที่ตำบลบ้านกลางเพื่อสร้างรายได้ให้แก่ชุมชนทุกหลังคาเรือนที่ปลูกกล้วยน้ำว้าโดยนำมาแปรรูปเป็นกล้วยหนึบในรูปแบบเพื่อสุขภาพสร้างคุณค่าทางโภชนาการให้สูงขึ้นเช่นกล้วยหนึบธัญพืชกล้วยอัลมอนด์สไลด์กล้วยหนึบสูตร original กล้วยหนึบสูตรงาดำงาขาวเป็นต้นโดยไม่มีการปรุงแต่งรสธรรมชาติเพิ่มเติมความหวานแบบธรรมชาติมาจากกล้วยที่ผ่านความร้อนด้วยอุณหภูมิ ห้าสิบถึงหกสิบ องศานาน หก ชั่วโมงซึ่งรับรองได้ว่าใครเมื่อรับประทานแล้วจะติดใจหยุดรับประทานไม่ได้อย่างแน่นอนทางกลุ่มศูนย์ฝึกอาชีพชุมชนประชารัฐได้จำหน่ายกล้วยหนึบหน้าต่างๆในราคากล่องละเจ็ดสิบเก้าบาทหรือในราคาโปรโมชั่นสามกล่องสองร้อยบาทสามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า สาม แปด สาม แปด เจ็ด แปด เจ็ด เก้า หรือติดต่อทางเพจ Facebook กล้วยกล้วย
แล้วก็มีเป็นภาพแบบนี้ติ๊กส่งให้พี่ไปใน